ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆชาว Warzone ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับอีเวนต์สัปดาห์แรกหลังการอัปเดต patch ใหม่นะครับ ก็คืออย่างที่ผมได้ลงคลิปไปเลยว่าผมนี่แจ็คพอตมากๆครับ frame rate ตกกระตุก lag เล่นแทบไม่ได้อีเวนต์ก็เก็บไม่ทันครับไม่ครบทั้งหมดนะโอ้โหคือรื้อแบบถอนเลยถอนนัดของโคมเลยครับ ผมก็ ลบเกมเลยครับไม่เคยลบเกมมาก่อนนะผมก็ลบเกมทิ้งเลยครับ เซตไปลงตัวผมก็ รื้อระบบครั้งนี้ก็เซตให้มันแบบ อันนี้ไปเลยลองดูไปว่ามันจะหายไหมหาย lag ไหมเอา เนี่ยหลังจากผมลบเกมลงใหม่ก็อีเวนต์สัปดาห์2ผมก็ลองไปเล่นดูก็รู้สึกลื่นเลยนะลื่นขึ้นครับ ก็วันแรกผมก็เก็บมาเนี่ยโอ้โหรู้สึกมันลื่นขึ้นครับลื่นขึ้นต่างจากเดิมไม่รู้ว่าเป็นเพราะผม ลบเกมหรือว่าเป็นเพราะอีเวนต์ใหม่มาว่ายังไงไม่รู้ สัปดาห์แรกไม่รู้มันไป bug ตรงไหนไม่รู้ bug อีเวนต์หรือว่า bug เกี่ยวกับมือถือผมหรือว่าเกี่ยวกับตัวเกมนะหรือว่า ทีมงานแก้ยังไงก็ไม่รู้อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคือยัดเต็มๆเลยนี่เดี๋ยวผมก็มาลองย้ำอีกทีใน วันของอีเวนต์นะสัปดาห์ที่2ให้มันแน่ใจว่ามันลื่นจริงๆมัน ไม่กระตุกผมแม่งจะดีใจมากๆเลย พวกนี้มันมีผลอยู่แล้วไงกระตุก lag ค้างอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมลองเล่นกันดูอีกทีว่า เฮ้ยมันได้ไหม มันลื่นขึ้นจริงไหม หรือมันเป็นแค่วันเดียวหรือว่ายังไง หรือระบบวันที่2ครับ กลับมาเล่นลื่นกันครับนี่เดี๋ยวก็มาลอง test วันที่2ดูครับ ของอีเวนต์สัปดาห์ที่2 week 2นะ หลังจาก โอ้โห ก็ยอมแลกกันไปยอมแลกกันไป แต่มันลื่นขึ้นเลยนะ เปิดก่อนได้ปูด ไม่ตายวะ โอ้โหแม่ง หิวจัดไงหิวยิงไกลในทำ quest ด้วย โอ้โหแม่งเอ้ย ตัวนี้2รอบไป ยัง โอ้โหโอ้ รู้สึกว่า ไกลจัด อย่างน้อยๆเล่นกากแต่ว่าภาพลื่น smooth กับผมก็โอเคละ ฝีมือก็ยังกากอยู่ผมใช้นิ้วด้วยให้ผมไปวุ่นวายกับไอ้เรื่องปุ่มกดเถอะ เล่นมากี่เดือน 2-3 เดือนนี่ตั้งค่าปุ่มอยู่ทุกวันนะเพราะผมใช้นิ้ว เดี๋ยวแบบมีอีเวนต์มีอะไรมาด้วยมีผลเลยนะ
Rachanu สตรีมมือใหม่